ก็สวัสดีครับผมช่างน้อย DiY นะครับ อยู่กับเครื่องปั่นไฟคือเก่านะครับ เป็นผมจะลองเอาหลอด ตุ่มกานะครับ หลอดไส้นะครับ จำนวนสามหลอดนะครับ ใช้กับเครื่องปั่นไฟ สองพันห้าร้อย วัตต์ของเรานะครับ สามหลอดนะครับ เพิ่มเป็นหกหลอดนะครับ นี่นะครับผมซื้อมาใหม่นะครับ สามหลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ร้อยวัตต์ สองร้อย สองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสามร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ผมจะลองเอาใส่หกหลอดเลยนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ส่วนหลอดตะเขียบอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมเอาใส่แล้วผมลองเสียบกับไฟบ้าน ปรากฏว่ามันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลอดตัวนี้ออก แล้วจะเอาหลอดตัวนี้ เอาหลอดไส้สามหลอดนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มเข้าไปเป็นหกหลอดนะครับ กับสามหลอดนี้ เป็นหกหลอดนะครับ มาดูเครื่องปั่นไฟครับ นี่นะครับ เครื่องปั่นไฟจากร้านของเขานะครับ ตอนนี้มันไม่ติดนะครับ คลิปก่อนมันติดอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ล้างคาบูนะครับ หรือผม เทน้ำมันเข้าไปหรือเป็นเพราะ ขวดอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ มันมี ขี้ฝุ่นนะครับ มันมีขี้ฝุ่น ตกเข้าไปหรือจะไปอัด รูคาบูรูนมหนู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับด้านตูดนะครับ เป็นไดปั่นไฟนะครับ ไดปั่นไฟ เป็นเครื่องเครื่อง ห้าจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง ห้าจุดห้า อีกเครื่องหนึ่งของผมเป็นเครื่อง หกจุดห้า นะครับ ผมสงสัยว่าผมจะได้ล้างคาบูก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะต่อหลอดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูให้ดูนะครับ เป็นคลิปต่อไปนะครับ ตอนที่ผมลองคลิปก่อนนะครับ มันสตาร์ทติดอยู่ หลังจากนั้นนะครับ สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เราจะล้างคาบูก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้มาดู ถึงเถียงนะครับถึงเถียงนานะครับเถียงนาหมองพักที่ทำงานผมนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ มันรกมากนะครับรกมากนะครับ ก็ปกตินะครับ ช่าง DiY ต้องมีครับไม่มีคงเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่แท่งแดงๆนี้คือแท่งเทสลาคอยนะครับ เทสลาคอยนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงโดนัทนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปั๊มลงนะปั๊มลมนะครับนะ อยู่ในนั้นก็มีตู้เชื่อมกับวงเดือนนะครับกับ trimmer นะครับ ส่วนอันนี้คือซากสว่านเก่านะครับผมไปได้มาจากร้านของเก่าในราคาห้าสิบบาทนะครับ ได้มาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดแปลงนะครับยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับใครรู้บอกผมทีนะครับ ห้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอา ประกอบไปใส่นะครับ ใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับถ้ามันติดแล้วนะครับผมจะเอาไป ใส่ใบพัดลมนะครับเพื่อเป่าระบายความร้อนของเครื่องปั่นไฟนะครับ น่าจะดีอยู่นะครับนี่ก็คือ ซากขยายเก่านะครับซึ่งก็เปิดได้อยู่ในแก๊ป ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาดูหลอดไฟนะครับ นี่นะครับเป็นหลอดไฟนะครับดูอีกครั้งนะครับดูนะครับ นี่นะครับผมจะลองเพิ่มเป็นหกหลอดดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะติดอยู่นะครับเพราะว่าหลอดละร้อยวัตต์นะครับร้อยวัตต์ก็ ก็หกร้อยวัตต์นะครับ เหลือๆอยู่แล้วครับเพราะว่าเครื่องปั่นไฟ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับเหลือๆครับ นะผมว่าถ้าไม่ติดอย่างไรก็ ค่อยว่ากันนะครับ ดูดูนะครับดูไม่มีอะไรจะทำนะครับก็ดูไปนี่นะครับ นี่ก็คือสนามฟุตซอลนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ รอชมคลิปตอนค่ำนะครับเดี๋ยวผมจะทำ เครื่องปั่นไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกรอบนะครับ ถ่ายตอนล้างคาบูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมไปหาซื้อน้ำมันมาล้างก่อนนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับกับช่างน้อย DiY กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับเพื่อแจ้งคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ขอขอบคุณครับผม